มาเว้ย streetfood ยาว ร้านแรกครับมาซาล่าใจมาซาล่าใจเนี่ยมันก็คือชานมเหมือนบ้านเรานี่แหละ แต่ก็จะมีกลิ่นขิงกลิ่นเครื่องเทศนะครับ เพราะว่า india เนี่ยเขาจะชอบใส่เครื่องเทศกับขิงผสมไว้ กินร้อนๆอุ่นๆเนี่ยชื่นใจเลย ราคา 5 รูปีถึง 10 รูปีแล้วแต่ร้านแล้วแต่ที่ ต่อมาครับปานิปุรีครับแหมที่เลือกร้านเนี้ยบอกเลยว่าดูสะอาดแล้วแหละก็เลยอยากจะลองชิมสักหน่อย มันก็คือแป้งทอดนะครับให้มันเป็นกลมๆเนี่ยวิธีการกินเนี่ยเราก็ต้องถือถ้วยเนี่ยรอไว้พอเขายัดมันลงไปในรูเสร็จเขาก็จะไปจุ่มน้ำเป็นน้ำที่ผสมกับเหมือนสะระแหน่กับ น้ำส้มสายชูหรืออะไรที่อย่างจะรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆครับ อร่อยดีนะครับเนี่ย3ชิ้นเนี่ยประมาณ20 รูปีหรือว่า10 บาท ต่อมาครับร้านนี้คือนมร้อน นมร้อนนี่เขาจะต้มนมจนมันขึ้นเป็นไข่เลยแหละลอยอยู่ข้างหน้าผิวน้ำนม แล้วด้านบนเนี่ยเขาจะโรยพวกอัลมอนด์มาซาล่าแล้วก็สมุนไพรต่างๆครับแต่พี่เขานะค่อยๆตักทีละนิดทีละนิดผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพอเสร็จแล้วนะเขาก็จะนี่น้ำตาลโอ้โห2ช้อนโต๊ะโอ้โหแม่งไม่ใช่โต๊ะแล้วมั้ง ชักเนี่ยผมถามว่าชักทำไมเขาบอกว่ามันคือทำให้แบบน้ำตาลละลายไงคล้ายๆเราคนนั่นแหละแต่ชักก็คือจะไวกว่า นี่ฟองฟอด
อร่อยไหม
ข้างบนมันคือไข่นมที่แบบคล้ายๆไข่เต้าหู้ นมหวานๆเลย กุหลาบจามูนกุหลาบจามูนเนี่ยเขาก็ทำจากนมไม่ว่าจะเป็นนมวัวนมควายหรือว่านมจามารีก็จะเป็นก้อนกลมๆนะครับต้มจนมันขึ้นเป็นไข่อะไรสักอย่างครับแล้วก็ไปใส่ต้มกับน้ำหวานน้ำตาลอีกรอบหนึ่งฮะ มันก็ซึมซับบอกเลยว่าหวานแบบหวานตัดขาทุกอย่างอาหารขนม india เนี่ยหวานเจี๊ยบ อันนี้ก็เป็นหมากนะมันจะมี2รสก็คือรสหวานกับรสแบบซ่าๆเผ็ดๆนะ แต่ทรงนี้ผมบอกเลย ผ่าน Egg roll right? One egg? เอา one egg roll Egg roll เนี่ยคือร้านเนี้ยตอนแรกผมก็เห็นแล้วว่าเอ้ยแม่งวัยรุ่นแม่งมุงกันเยอะว่ะเนี่ยเพียบเลย ผมก็กะว่าอ่ะลองไปดูสักหน่อยพอเข้าไปครับเป็นแบบแป้งทอดแล้วก็ตอกไข่แล้วก็โรยหอมแดง นี่แล้วก็มีพวกแบบซอสอะไรต่างๆนั่นแหละผมก็เอาวะแม่งวัยรุ่นกินมันต้องกินง่ายอะไรเงี้ยอ่ะลองดู ดูเขียงพี่กันดิแม่งเหมือนเก้าอี้ซักผ้าเลยคล้ายแบบโรตีบ้านเราเลยแต่ว่ารสชาติมันจะออกแบบ คล้ายๆพิซซ่าก็ไม่ใช่จะเป็นแซนด์วิชก็ไม่เชิง แต่ร้อนอยู่แป๊บนึง โอ้ย โอ้ยอร่อยเลยอ่ะกินได้อีกอ่ะกินได้เรื่อยๆนี่เป็นซามโมซ่านะก่อนที่เราจะเข้าไปทัชมาฮาลก็หาอะไรรองท้อง คือบ้านเราอ่ะเห็นซอสเขียวๆไงก็แบบไม่ค่อยชินใช่ไหมแต่จริงๆมันรสชาติแบบเปรี้ยวๆหอมๆนะมันเป็นแบบ สาระแหน่ เปรี้ยวเค็มเข้ากัน
ที่นี่ติดเค็ม
อร่อย สับปะรดปั่นเดินเลยไปแล้วแล้วกลับมาดู สับปะรดปั่นเนี่ย20 รูปีประมาณ10 บาทใส่สับปะรดไปแล้วเหมือนว่า ปั่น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 ออกเป็นน้ำเลยสับปะรดสับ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 นะ ติดเรื่องน้ำแข็งอย่างเดียวเลยมันแบบน้อยมากแล้วก็ไม่ค่อยสะอาดนะส่วนมากก็ไม่กิน อ๋อนี่มีเกลือนิดนึง นี่แล้วสับปะรดก็คืออยู่ในถังสีฟ้าโอ้โหน้ำปลาสับปะรดจากถังสีฟ้าครับผม
น้องเขาอยู่ตรง
ไม่แย่อร่อยกว่าบ้านเราอ่ะแต่มันแค่มันไม่เย็นคือแม่งเป็นเนื้อสับปะรดเลย
ดีนะดี
รายการต่อไปน้ำอ้อยสดครับผม เป็นน้ำอ้อยคั้นสดๆเลยเนี่ยมันก็คั้นแยงไปแยงมาแบนแล้ว ก็กลับไปแยงอีกถ้วยเล็ก20ถ้วยใหญ่40เอาถ้วยใหญ่ไม่มีมีแต่ถ้วยเล็กงงไหมเขาแยงง่ายนี่เห็นที่กองไหมมีที่กองกากนะไอ้สีขาวๆเนี่ยเหมือนเขาจะบีบแบบเลมอนลงไปด้วยนะ มันมีกลิ่นเลมอนด้วยว่ะมันเป็นแบบ น้ำอ้อยแล้วใส่เลมอนนิดนึงต่อมาครับ น้ำส้ม ก็คือน้ำส้มคั้นน่ะแต่อยากให้สังเกต พี่บ่าวคนนี้ชุดเรียบร้อยเสื้อเรียบร้อยกางเกงเรียบร้อย ตัดส้มออกไปปลายนิดนึงแยงเข้าเครื่องกดฟับนี่มือล้วนๆไม่มี stand-in india เนี่ยส้มค่อนข้างเยอะนะแต่ก็รสชาติก็ดีนะลูกค่อนข้างใหญ่ ถ้วยหนึ่งเนี่ยประมาณ50 รูปี ก็น้ำส้มเลยอ่ะไม่ใส่เกลือไม่ใส่น้ำแข็งไม่ใส่น้ำตาลคือแม่งบดก็คือแบบคั้นกันสดๆตรงนี้ นี่หลอดกระดาษนะแก้วกระดาษนะ india เขาก็รักโลกเห็นปะ มาครับ jalebi ขนมหวานชื่อดังอีกอย่างหนึ่งของ india อันนี้ก็คือหวานเจี๊ยบ jalebi เนี่ยก็คือแป้งทอดนะเขาจะมาใส่กรวยก่อนแล้วก็บีบลงมาเป็นเส้นแล้วก็หมุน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 ทอดบนน้ำมันเลยนี่นิยมให้คนรักการอ่านซะด้วยเป็นไง ให้มาตามข่าวสารบนหนังสือพิมพ์ระหว่างกินเนี่ย น้องมา น้องอยู่ข้างหลังหนึ่งนะ นี่ข้างๆอีกหนึ่งเฮ้ยแต่รสชาติมันดีนะถ้าเกิดกินกับพวกชาหรือว่าพวกกาแฟเนี่ยก็คืออร่อย ต่อมาครับโซดามะนาว 1 แก้ว 50 รูปีอีกเช่นเคย 25 บาท ก็คือมันเป็นแบบอาหารยอดฮิตของที่ india นะ เจ๋งมากคือวิธีการทำอะไรเงี้ยผมว่ามันเจ๋งนะ โดยเฉพาะแบบโซดามันไม่มีแบบสำเร็จรูปนะ ต้องทำเองแก้วต่อแก้ว วิธีกินนะ ต้องใส่เกลือ พอใส่เกลือต้องรีบกินนะ มันฟูมากมาแล้วบอกให้รีบกิน โอ้ย เข้าจมูก เฮ้ยแต่มันอร่อยว่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าโซดามะนาวที่นี่แบบอร่อย มะนาวเกลือนี่ก็อร่อยได้แล้วอะ ฟองฟอดทุกอย่างทุกเครื่องดื่ม เนี่ยเรามีแบงค์500ป่ะ แก้วละ50ใครว่าคน india ไม่ทอนมึงดู
นับก่อนครบเปล่า
ทอนปกตินี่ไง4ใบแบงค์ฟ้าใบหนึ่ง
โอเค
Nice.
ไม่
อันเนี้ยเวลาเขากินเสร็จกินข้าวเสร็จใช่ป่ะ เขาจะมาให้เสิร์ฟ รสชาติก็เป็นข้างนอกกับเป็นหวานๆข้างในเป็นเหมือนมิ้นท์แหละกินแล้วทำให้สดชื่นดับกลิ่นปากอะไรอย่างเงี้ย อร่อย